เคาทู องครักษ์สามรุ่นแห่งวุยก๊ก เคาทู หรือซุยชู ชื่อรอง จ้งคัง ขุนศึกร่างยักษ์แห่งวุยก๊ก ชายสูงเกือบสองเมตร ผู้มีพลังมหาศาลเหนือมนุษย์ เข้ารับใช้โจโฉในปีคศหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด โจโฉเห็นร่างกายใหญ่โตบึกบึน จึงได้แต่งตั้งให้เขาเป็นหนึ่งในหน่วยเสือ ซึ่งเป็นหน่วยองครักษ์ของโจโฉ ในศึกกัวต๋อ ปีคศสองร้อย เคาทูสัมผัสได้ถึงอันตรายต่อโจโฉ จึงกลับเข้าไปตรวจสอบกระโจมก่อนโจโฉจะกลับ เคาทูพบซูถาและผู้สมรู้ร่วมคิดในการวางแผนลอบสังหารโจโฉ เคาทูจับได้จึงสังหารเรียบ จากวันนั้นเป็นต้นมา โจโฉไม่เดินทางไปไหน โดยไม่มีเคาทูอยู่ข้างกาย ศึกตงกวนปีคศสองร้อยสิบเอ็ด โจโฉไปเจรจากับม้าเฉียวและหันสุย โดยพาเคาทูไปเพียงคนเดียว ม้าเฉียวถามว่าเสือของท่านอยู่ที่ไหน โจโฉชี้ไปที่เคาทู เคาทูเพียงจ้องตาอย่างแน่วแน่ จนม้าเฉียวไม่กล้าที่จะลงมือ เฉินโชบันทึกว่า เขาแข็งแรง ซื่อสัตย์ ราวกับฝานไขว้ นิสัยเรียบง่าย ซื่อตรง จนเหล่าทหารได้ตั้งฉายาว่า เสือโง่ แต่ด้วยความโง่และซื่อของเขาทำให้เคาทูรอดปลอดภัยในราชสำนักถึงสามรุ่น จากโจโฉ สู่โจผี และโจยอย จนกระทั่งเสียชีวิตในปีคศสองร้อยสามสิบ และนี่ก็คือเคาทู องครักษ์แห่งวุยก๊ก เสือโง่ ผู้พิทักษ์สามรุ่นครับ